นั่นมันเฮีย สวัสดีทุกคนกันด้วยเลยนะครับ วันนี้ก็อยู่ผมเจนขาม JarnKhem นะครับ วันนี้เราก็จะมา
ถ่ายหน้ากูทำเหี้ย
วิ่งกับคุณอินนะครับ ตอนนี้ผมกำลังลดหุ่นอยู่เว้ยกำลังลดหุ่นอยู่เพราะว่าเนื่องจากแบบอยากแบบจากจะผอมอยากจะมีกล้ามจะมีซิกแพคเราก็ต้องลดหุ่นใช่ไหมอินเราก็มาวิ่งกันทุกเช้าเลยครับวันนี้คือเป็นกิจวัตรประจำวันของผมเองนะครับนะตอนนี้ตอนแรกเป็นรายอาทิตย์เว้ยเพราะว่ารายวันนี่ไม่ไหวเพราะว่าต่างคนก็ต่างไม่มีเวลาครับแต่ตอนนี้ไออินมันว่างไงก็เลยแบบ
ไม่ว่างหรอก
ไออินมันว่างตอนเช้าต้องพูดอย่างนี้ดีกว่าก็เลยเป็น quest รายวันไปเลยนะครับนะทุกคน วันนี้
ทำแล้วได้เพชรอย่าลืม
อะไรนะ
ทำแล้วได้เพชร
ทำแล้วได้เพชร <laughs> quest ประจำวันไหนสัตว์มึงคิดมึงเล่นเกมอะไรอยู่วะไอ้เหี้ย <laughs> โอเคครับทุกคนเราก็จะเริ่มต้นจากการเดินก่อนนะครับเพราะว่าคือการเดินเนี่ยมัน burn ไขมันได้ดีมากเพราะว่าผมไปดูพวกแบบว่า life coach นะเขาบอกว่าการเดินแบบเดินเร็วหรือแบบเดินชันอะไรเงี้ยมันเป็นการ
ไลท์อะไรน่ากลัววะเกม
ฮะ
ไลท์อะไรน่ากลัว
ไลท์ทูดี
ไลท์เทนนิ่ง
<laughs> ไอ้เหี้ยการเดินนะบอกเลยว่าเป็นอะไรที่สามารถ burn ไขมันได้ดีนะครับนะเราก็จะเดินสักประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วก็จะวิ่งนะแต่ตอนนี้เราขอเดินเร็วก่อนเพราะว่าเพิ่งเริ่มนะครับเพิ่งเริ่มแบบบอกเลยว่าเป้าหมายของเราคือ <laughs> ฉันต้องเป็นชายที่ลีนที่สุดในโลกให้ได้ <laughs> ฉันต้องเป็นชายที่ลีนที่สุดในโลกให้ได้แบบว่าหุ่นผอมเพรียวสาวๆร้องกรี๊ดอะไรเงี้ย
เจอแมงสาบอ่ะ
ฮะ
เจอพอเจอแมงสาบ
ไอ้เหี้ยเจอกูดิไอ้สัตว์
แสดงหน้าเหี้ยเดี๋ยวคนไปกิน
โอ้โหดูนะครับทุกคนมันบูลลี่ผม <laughs> มันบูลลี่ผม <laughs> เฮ้ยมึงจะว่าหน้าตาสุดหล่อเหลาของกูไม่ได้นะเว้ยอินเวอร์ส <laughs> ไอ้เหี้ย ไม่โคตรดูถูกดูแคลนกูเลยนะทุกคนนะ เหี้ยอ๋อล้างหน้า โอเคโอเคโอ้ตอนนี้เราก็เดินรอบแบบที่นี่เป็นสวนสุขภาพทอนะครับนะไอ้เหี้ยกูบอกทำไมวะเนี่ยช่างมันละกันก็ตอนนี้ผมมาเดินมาวิ่งอยู่ที่ เสียงดังไหวเหี้ย
สูบน้ำป่ะ
โอเคครับตอนนี้ผมก็มาเดินมาเล่นอยู่ที่สวนสุขภาพทอนะครับทุกคนบอกเลย ว่าต้องมาอย่างนี้ทุกวันแล้วผมบอกเลยว่าจะไม่หยุดยั้งนะครับ
ไปไหม
เอาจริงอ่ะไอสัตว์มึงดูนะมึงเห็นสะพานได้ไหมทุกคนถ้าเดินข้ามไปนี่ไม่รู้มันจะพังหรือเปล่าวะลอง
ตอนเด็กๆอ่ะเคยข้ามไปอยู่นะ
ไม่ได้วะกูว่าเฮ้ยลองไปเดินดูไหม
เคยไปอยู่นะตอนเด็กอ่ะตอนนี้อาจจะตกลงไปเลยก็ได้นะ
ไม่ข้ามนะกูไปดูเฉยๆนะ
โอเค
ไอ้
ไอ้ที่สน
มึงอะซนไอ้สัตว์เลยนั่นน่ะเขาบอกว่าสะพานอะไรนะสะพานอะไรวะชำรุดนะครับ
สะพานชำรุด ไม่ซ่อมแล้วสีวะ
มึงดูสภาพไอ้เหี้ย
น่าข้ามไปวะ
มึงบ้าป่ะไอ้เหี้ยกูไม่ช่วยนะไอ้สัตว์ไปไปกลับกลับกลับ ไม่มีร่มไม่ใช่ร่มชูชีพเหี้ย
ลงเหี้ย
ไม่มีเสื้อชูชีพไม่เอาไม่เอาทุกคน
มันข่าววะ
ฮะ
มันข่าววะ
เฮียโอ้น่าสงสารมากนะครับนะผมบอกเลยข่าวที่จมน้ำไปนะครับก็เสียใจกับครอบครัวด้วยนะครับเรื่องดราม่าก็ไว้แค่นี้ก่อนละกันนะเพราะว่าช่องเราเนี่ยเป็นช่อง entertain นะครับก็รู้ว่าเราแสดงความเสียใจด้วยละกันนะครับนะก็แค่นี้พอเราก็มาเดินกันต่อ บอกเลยว่าบรรยากาศที่นี่นี่ถือว่าค่อนข้างดีนะครับแต่ว่าตอนนี้เรามากันสายไงมันเลยมีแดดร้อนปกติคือเราต้องออกกันประมาณ 8:30 เว้ยแต่ว่าตอนเนี้ยประมาณ10 โมงเท่าไหร่
11 โมง
11 โมงแล้วนะครับเพราะว่าเนื่องจากไอ้เคียนี่ตื่นสาย
ทำไมอ่ะเข้าบ่ายลงบ่ายมาไอ้เหี้ย
อ๋อ โอเคเข้าใจอันนี้เข้าใจได้เพราะว่ามันทำงานกะดึกนะครับก็เข้าใจมันนะก็คือขั้นตอนของเรานะครับก็คือตอนแรกเราจะทำการ cardio ก่อนก็คือการเดินแต่สัปดาห์หน้าก็จะเป็นการวิ่งแหละก็ cardio ปุ๊บสักประมาณ30นาทีเริ่มต้นนะครับแล้วค่อยขยับไปเรื่อยๆพอเสร็จปุ๊บเราก็จะไป weight training นะครับ weight training ก็คือไม่ใช่ weight หรอกต้องแบบเป็น body training ดีกว่าเพราะว่ามันไม่มีอุปกรณ์เชี่ยเลยคือร่างกายอย่างเดียวผมก็ดูจากช่องช่องหนึ่งนะครับนะเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้แล้วกันว่าผมดูช่องไหนนะครับบอกเลยว่า
ไม่รู้ว่าทำท่านั้นจริงเหรอ
ฮะมันเป็นท่าแบบท่าดีนะเว้ยที่มันแบบกระโดดลงไปปุ๊บแล้วก็แบบกระโดดขึ้นมาแล้วก็กระโดดแบบกระโดดอ่ะท่านั้นอ่ะโอเคเลยกูว่ามันแบบลดแบบหลายส่วนมากเลยเว้ยอิน
ว่ายว่ะเหี้ยท่า
<laughs> ไม่ต้องอายโอ้อายทำไมเราอ่ะดู คนเรา นะครับการที่ทำอะไรนี่มันคือการเหี้ยแล้วกูก็พูดไปเรื่อยเลย <laughs> เล่นไหมเมฆ
เล่นเลย
สนามเด็กเล่น
เด็กก็เล่น
ตอนเด็กๆ
เคยทะเลาะกับไอ้เด็กใครไม่รู้ด้วย
ใครวะ
ใครไม่รู้เด็กที่ไหน
ใช่เหรอที่แถวเนี้ยนะ
เออ งาน
<laughs> ไอ้เหี้ยนึกถึงวันวานเหมือนกันนะล้างหน้าล้างมือล้างหน้าบ่อยเหลือเกิน
แล้วไปแย่งไอ้ที่มันออกกำลังกายขาพวกนั้นน่ะ
อ๋อไปแย่งอ๋อไปคือมึงกับเด็กกำลังเล่นไอ้พวกเชี่ยนี่กันอยู่ใช่ไหมแล้ว
แล้วมันแย่งกูแล้วกูว่าไอ้เหี้ยของกู
<laughs> อะไรเอาใหม่ดิเอาใหม่ดิ เอาใหม่ดิ
มันก็แย่งไอ้เนี่ย
ทำท่าใหม่ดิ
ของกู อันนี้ไม่ตอนเด็กไม่ได้อย่างเงี้ย
<laughs> นี่ของกูอ๋อเราเด็กไปได้ตอนนี้สมมุติให้เห็นภาพใช่ไหม
เออนะ เออสมมติ
อ๋อ
อารมณ์ประมาณนั้นน่ะ
<laughs> เข้าใจแล้ว
มันซ้อม
อย่างชอบเลย
ก็ทะเลาะกันนี่แล้ว แม่กูอะแม่
อ่ะฮะ
กู ลากกูมาไปกลับบ้าน
<laughs> ไอ้เหี้ยเป็นคุณอินที่ดุร้าย เนี่ย
กลับบ้าน
เป็นคุณอินที่ดุร้ายมาก
ทะเลาะกันได้ไงไม่รู้ เล่นอยู่ดีๆ ทะเลาะเฉย
<laughs> ไอ้เหี้ย
เป็นการสาบานที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ประสบการณ์ไม่ค่อยดีใช่ป่ะความจำไอ้เหี้ยเมื่อก่อนนี้ก็เหมือนกันไหมกูอ่ะชอบเล่นแบบพวกส่วนสุขภาพพวกนี้มาแล้วเมื่อก่อนมันจะมีแบบเป็นทรายอ่ะให้มันปั้นให้มันแบบทรายข้างล่างมึงเคยเห็นปะมันมีทรายให้เราแบบว่าเอาไอ้ที่เป็นรูปปลาดาวเป็นรูปแบบวงกลมอ่ะมาแปะแล้วก็เล่นเหมือนหาดทรายเลยเว้ยกูโคตรชอบเล่นนะตอนนั้นไอ้เหี้ยเล่นกับแบบเด็กๆแล้วคือแบบเด็กมวลเด็กที่ไหนไม่รู้แม่งมาเต็มเลยแล้วกูก็แบบไปขอเล่นกับเขาแบบขอเล่นได้คนได้ไหมครับอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ติ่มวะติ่มวะติ่มวะ
แล้วก็เด็กแหละ
นี่นะฮะ บอกว่าสวมหน้ากากผ้าและหน้ากากอนามัย ไอเชียช่างแม่งแล้วกัน <laughs> อะไรวะเมฆ เฮ้ยเจอเหี้ยแล้วที่นี่เหี้ยเยอะมากเลยนะโอ้น้อง
นั่นไหน
นั่นก็เหี้ยครับโอ้โห นี่หนึ่งสองตัวโหเหี้ยเยอะมากนะฮะที่สวนทอของเราเหี้ยโคตรเยอะตอนกู
แต่ว่าไปเจอตัวใหญ่ตอนนั้น
อุ้ยเหี้ยนั้นระดับไซส์บิ๊กเบิ้มเฮ้ยเหี้ย เฮ้ยเขมมันต้องมออะไรนะอาร์กุดมอนิเตอร์ผมบอกเลยว่าเริ่มวิ่งนะครับอินเวอร์สเอาว่ะ ทำทรงแล้วว่ะ โอ้ย เนี่ยครับก็ขออนุญาตไปวิ่งก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายตอนที่พวกเรา weight ให้ดูนะครับพวกเรา body weight ให้ดู body shaming ใช่ผม <laughs> ไปเรื่อยเลยเฮียอะไรไม่รู้มึงพูดเฮียไม่รู้กูไม่เข้าใจแต่ไปเรื่อยเลยโอเคครับทุกคนก็เดี๋ยวตัดไปดูตอนที่เราไป weight training แล้วกันนะฮะโอเคไป เจอกันครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ถึงขั้นตอนการ weight bodyweight แล้วนะครับนะทุกคน โอ้โห บอกเลยว่าผมแบบพร้อมอยู่แล้วอะเออ พร้อมอยู่แล้วใช่ป่ะเมฆเมื่อกี้คุณอินมันทำไปแล้วเว้ย
เออ
บอกเลยว่าแทบรากเลือดนะครับทุกคน ต่อไปก็ตาผมบ้าง โอเค เปิดเลยนะ
จัดไป
ก็เดี๋ยวเอาให้ดูว่าเป็นคลิปไหน เป็นคลิปพี่คนไหนลองให้คนดูดู ซึ่งกูก็เพิ่งทำเหมือนกันนะฮะทุกคน แต่อยากให้ดูเฉยๆมันเป็นช่องดีมาก ผมแบบดูพี่มาตั้งนานแล้วพี่คนนี้
ฟิตดีไซน์
ฟิตดีไซน์นะครับช่องนี้นะครับทุกคน มา เป็น train ให้กูหน่อยเมฆอยากได้ train ว่ะ
ช่องนี้นะมาลงไปนอนเลย
ลอง
เอ้ยไม่ใช่ลงไปนอน
มึงจะเอาเลยเหรอ
<laughs> เออเอาเลยถ่ายไงมันเห็นทั้งตัวดีวะเออนี่แหละ เอานะ สามเอ้ยยัง
มากูพร้อมแล้ว
เออท่านี้3 2 1เริ่มตบ
ถ้าถูกปะวะ
ถูกถูกถูก
ทุเรศวะเหี้ย
<laughs> 3 2 1พอพัก10 วิ5 4 3 2 1ลง3 2 1พอไฮนิก
ใครนิก
ปั่นจักรยานเอ้ยไม่ใช่แต่เข่าสูงวิ่งวิ่งวิ่ง3 2 1พอใช้ได้ฝนเริ่มมาแล้ว
อีก5 นาที
ต่อไปสควอต
เริ่มยัง
เริ่ม 5 4 3 2 1พอดันพื้น20 วิเริ่มปฏิบัติ ขึ้นสุดลงสุด <laughs> อ๋อได้อะโอเคไปเท่าไหนเท่านั้น ทหารไหมทหาร ลงเลยลงเลย เออเท่านั้นก่อนเท่านั้นก่อน ทำเรื่อยๆทำเรื่อยๆอย่าพักอย่าพัก เออนั่นแหละ
นานจัง
ไปพอ
เชี่ยท่านี้ของจริง
ใช่ไหม3 2 1หน้าตั้งกล้อง มองหน้าตรงมองหน้าตรง <laughs> เห็นความหล่อเห็นความหล่อ ไปพอ ต่อไป ปั่นจักรยาน
ยานอ๋อ เริ่มยัง
เริ่ม เอาเท้าลงเอาเท้าเก่าหน้าเท้าเก่าหน้า ไก่หน้าเลย ถ้าไม่ไหวนะ
เที่ยงรองเท้าจะหลุด
หลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้ว
ไอ้เหี้ยเน่า
พอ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 มาเชยดีมาเชยดีไม่ต้องกระชับกระชับอย่างกูเนี่ย ไม่หลุดเนี่ยเห็นไหมลุกนั่งเอ้ยซิทอัพลงไปนอนเดี๋ยวนี้ปฏิบัติ
เอาเลยไหม
เอาเลย3 2 1เริ่ม เบาจังวะ
กูเน้นตรงนี้
อ๋อ เก่งก็ขึ้นสุดได้ เหมือนกูอะเก่งก็เหมือนกันนะ โอเคพอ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 3 2 1เริ่ม เหยียดขาตรงเหยียดขาตรง เออนั่นแหละ กูลืมท่านี้ไป ไปพอ ต่อไปท่าแพงเต็มตัว1 วิเริ่ม ขาตรงขาตรงเออนั่นแหละ สาม สองหนึ่งพอ
โอ้
ไปหมด
สู้มาเลยสู้มาเลย
ไง
โอ้
ไง JarnKhem
ไอ้เหี้ยแทบตาย
<laughs> ใช่ไหม
ไอ้เหี้ยวันแรกๆเป็นไงครับทุกคน พอแบบทำไปเรื่อยมันก็จะเริ่มคล่องนะครับนะก็ไม่ไหวละไอ้ขอตัวไปพักก่อนนะครับทุกคนก็สำหรับวันนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้พร้อมผมกับช่อง
ต่ำหน่อย
Innoverse ด้วยนะครับส่วนนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเกิดทุยแล้วเจอกันชาติหน้าตอนบ่ายครับอย่าลืมออกกำลังกายกันนะครับมันดีต่อสุขภาพนะครับทุกคนเฮ้
เย่ บ๊ายบาย
ไปแล้ว